ไฟแผงนะครับ ไฟแผงแล้วก็ วันนี้มาเทสชุด DC ก่อน ไฟแผงอยู่ที่ นะครับวัดก่อน ไฟแผงอยู่ที่39นะครับ ทีนี้ก็มาดู เปิดสวิตช์ ไฟที่ได้เท่าไหร่ อันนี้มีโหลดด้วยนะครับ299นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำไฮโวลต์ต่อ ตอนนี้ไฮโวลต์ก็ไฟก็ออกมา222 23นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังตัดคลิป ไฟออก223 22สวิงอยู่ตัวนี้ว่า เปิดใช้งานอยู่ ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย สวัสดีครับ ผมช่างวิทย์นะครับ วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะครับ ว่า จะใช้ DC to DC นะครับ ตัวนี้ โดยไม่ใช้แบตเตอรี่ ใช้แผงตรงเลยครับ แผงก็เป็นแผง ตัวนี้ 280 วัตต์นะครับ วันนี้ก็แดด ก็โอเคเลย ตอนนี้เวลานะครับ ดูเวลาก่อน เวลาก็อยู่8 โมงเช้านะครับ48 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้ ก็จะมาเทส เหมือนเดิม ก็แผง ทำกำลังวัตต์ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็มีพัดลม ก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มี ชาร์จโทรศัพท์ ก็เหมือนรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ผมเคยได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาเช็คก่อนปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ได้ต่อ เข้าไฮโวลต์ เดี๋ยวมาเช็คไฟก่อนว่าไฟไม่มีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดนะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กก็เหมือนเดิมไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ครับเนี่ยครับกดเปิดไม่เปิดนะครับ ก็คือแบตไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวผม on เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดอันนี้ก่อนแล้วกันลืม เฟสที่ผมใช้นะครับ ตัวไฮโวลต์ก็เป็น IRS 460 แล้วก็แกนนี้ผมพันเองนะครับ พันอยู่ประมาณ250 รอบนะครับ ส่วนตัวนี้ พันเข้านะครับ พันเข้า 24พันออก ก็300นะครับ300 รอบ ส่วนมีไฟแยกคือไฟแยกไปเลี้ยงบอร์ดตัวนี้ต่างหาก ก็พันอยู่ประมาณ20 รอบนะครับ20 รอบ ก็มาเลี้ยงชุดบอร์ดอันนี้ แล้วก็ เฟส ใช้2คู่นะครับ แกนนี้เป็นแกน ไม่ใหญ่นะครับ ดูมือผมนะครับ นิ้วชี้ ประมาณ30 กว่ามิลนะครับ ประมาณ30 กว่ามิล คือผมจำไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมา on เครื่องกันแล้วกัน on เครื่องครับ ตอนนี้ไฟเข้านะครับ มาดูไฟโน้ตบุ๊กนะครับ ไฟโน้ตบุ๊กก็ เข้านะครับ อันนี้ผม on โน้ตบุ๊กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาต่อชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็8 โมงเช้านะครับจะ9 โมง โอเค แบตเข้านะครับ โน้ตบุ๊กเปิดติดนะครับ มาดูต่อส่วนพัดลมนะครับ ก็เปิดมือ1มือ2มือ3ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะ เปิดเครื่องให้เครื่องโน้ตบุ๊กมันทำงานด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ กระชาก เพราะไฟมันจะ โน้ตบุ๊กมันจะกระชากแบตนะครับ โน้ตบุ๊กมันจะกระชากไฟนะครับ แล้วก็เปิด YouTube กัน เลือกสักเพลง ตอนนี้ผมไม่เห็น กระเป๋านะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ไอตัวนี้ เดี๋ยวผมเบาพัดลมก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลมมันเข้าแรง หันพัดลมออกกันแล้วกัน มาดูเฟส นะครับ ผมไม่ได้ใส่ซิงค์นะครับเฟส ตัวที่ทำไฟ บูสต์ไฟขึ้นมานะครับ ไม่ร้อนนะครับ ผมปล่อยทิ้งอย่างนี้เพราะว่าผมใช้ทั้งวันเลยครับ ผมเทสตั้งแต่เมื่อวาน2 วันได้นะครับ ก็เทสอย่างนี้ใช้ ก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ใส่ ซิงค์นะครับก็โอเคถ้าเกิดว่าใช้งานจริงก็คงผ่านนะครับ เดี๋ยวดูไฟเลี้ยงนะครับก็คือสายตัวนี้ ก็ผมเอาไปคีบกับตรงนั้นเพราะว่าผมได้ต่อ ไฟไปตรงนู้นแล้วบอร์ดตรงนู้น ไฟลบก็มาคีบตรงนี้ ดูแผงผมก็ ไปวางไกลกว่าเดิมเพราะว่า มันมีร่มของบ้านนะครับไปโดน เลย วันนี้อากาศดีครับลมแรง ก็ไม่ เมฆก็ไม่ค่อยมี ลมแรงลมแรง ดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เทสเหมือนกันว่าเวลาประมาณเกือบ เที่ยงนะครับแต่ว่า แดดอ่อนนะครับก็ยังใช้งานได้เหมือนกัน ใช้งานเก็บโน้ตบุ๊ก แล้วก็พัดลม ใช้งานได้นะครับ หนึ่งแผง กับ DC to DC แล้วก็ ไฮโวลต์ นะครับ ผมจะปิดโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะปิดอินเวอร์เตอร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กมันดับเดี๋ยวมีปัญหา ก็เลยต้องปิดโน้ตบุ๊กก่อนละกัน ดูนะครับ ผมจะปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ปิดแล้ว เดี๋ยวมาลอง test หลอดให้ดู มีหลอดไส้หนึ่งอันนะครับ test หลอดไส้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยเบอร์3ไว้แล้วกัน จับมือเดียวนะครับ จะช้าหน่อย โอเค on เครื่อง ชาร์จ แบตเตอรี่ชาร์จ โทรศัพท์ไฟสว่าง พัดลมติด ใช้ได้นะครับ ก็ปล่อยแช่อย่างนี้ก็แช่ได้นะครับ เวลาถึง9โมงยัง 8โมงนะครับ 8โมง56นาทีนะครับ ก็โอเค ดูภายนอกนะครับ ดูแผง ก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับ สองตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบหม้อแปลงครับ ถ้าแบบหม้อแปลงเฟสจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่จะร้อนที่หม้อแปลง นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ ก็คือ แกน จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มันจะร้อนเท่ากันแกนกับ เฟส ประมาณนี้ จะร้อนเท่ากันนะครับ จะไม่ ถ้าความร้อนสะสมหม้อแปลงจะความร้อนสะสมกว่า แต่หม้อแปลงแบบหม้อแปลงมันก็ทนกระชากดีนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าทนกระชากไหมมันอยู่ที่เราพัน การกรองความถี่ตรงนี้นะครับไอตัวแกนตัวนี้ ว่าเรา จะใช้กี่เฮนรี่ ส่วนผมใช้สูงหน่อย กำลังผมไม่เท่าไหร่ผมไม่เอา ผมเอา แกนกับตัวเฟสนะครับ IRF เนี่ยครับ ให้มันเท่ากัน ความร้อนมันจะเท่ากันไอเฟสกับไอ ตัวแกนนะครับ ทีนี้มันจะทนกระชากได้นะครับ บางทีคนเคยทำก็อาจว่าผมโม้ก็ได้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับอันนี้คือ ในความคิดเห็นของผมนะครับ แต่ผมก็เดี๋ยวก็ ลองใช้นานๆดู ถ้าไม่มีปัญหาแล้วก็ผมจะเขียน ไอตัวบอร์ดไฮโวลต์กับ DC to DC นะครับเขียนขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นบอร์ดเดียวกัน แกนมันจะใส่ได้แกนใหญ่ด้วย ถ้าเราจะใส่ ตอนนี้ผมใส่เล็กสุดนะครับ แกนเล็กสุด แกนไม่ใหญ่นะครับ เทียบนิ้วผมนะครับ นิ้วโป้งนะครับเกือบเข้านะครับ ไม่ใหญ่มาก โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไร ทำคลิปก็ จะบอกอีกทีนะครับใน Facebook ผมนะครับ Facebook ผมก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ วิทยาทองไม้นะครับ ส่วน ในช่องนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ โอเคครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วก็มีอะไร ที่ ช่างอยากจะลองเล่นนะครับ ก็ ทักถามดูนะครับจะเอาไปทำเล่นอย่างนี้ โอเคครับสวัสดีครับ